สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวนงนภัส กล้าหาญ สาขาวิชาการประถมศึกษา ชั้นปีที่ สอง ภาคเรียนที่ หนึ่ง ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครราชสีมาค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาอ่านนิทานเรื่อง ญาญ่าไม่ชอบอ่านหนังสือ เพื่อพัฒนาการอ่านเรื่องคำควบกล้ำ คำคล้องจอง พัฒนาการเขียนเรื่องตรงตามมาตราตัวสะกด สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ค่ะ นิทานเรื่องนี้เป็นผลงานในรายวิชาการอ่านและเขียน ลำดับช่วงต่อไปขอเชิญทุกท่านได้รับชมการอ่านนิทานมีรายละเอียดดังนี้
เรื่อง ญาญ่าไม่ชอบอ่านหนังสือ คำนำ หนังสือนิทานประกอบการเรียนการสอนเล่มนี้ เป็นหนังสือนิทานประเภทเรื่องสัตว์ ที่แต่งขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมการอ่านออกเสียงคำควบกล้ำ และสอนให้รู้หลักการของคำคล้องจอง และความรู้เกี่ยวกับเรื่องมาตราตัวสะกด และส่งเสริมการเขียนคัดลายมือการอ่านจับใจความ สำหรับนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พร้อมส่งเสริมให้นักเรียนมีนิสัยรักการอ่านผ่านการอ่านและการเขียนจากนิทาน ภายในหนังสือนิทานเล่มนี้ประกอบด้วยนิทานหนึ่งเรื่อง มีเนื้อหาเกี่ยวกับเรื่องคน สัตว์ แต่ละหน้าจะมีภาพการ์ตูนสีสันสวยงามน่าอ่าน เหมาะกับเด็กชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ผู้จัดทำหนังสือนิทานเล่มนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่านิทานเรื่องนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับครูใช้ในการจัดการเรียนการสอนให้กับนักเรียนเพื่อส่งเสริมการอ่านและการเขียนได้อย่างมีประสิทธิภาพ เช้าวันหนึ่ง ญาญ่าเดินเข้าโรงเรียนด้วยความดีใจ ครูใจดีเรียกญาญ่าเข้ามาใกล้ แล้วมอบหนังสือเล่มใหม่พร้อมรอยยิ้ม คุณครูบอกให้ญาญ่าลองเปิดหนังสืออ่าน ญาญ่ารับหนังสือมาด้วยความกล้า หน้าแรกเขียนว่า กบเขียวเลี้ยวไปเกี่ยวดอกไม้ ทันใดนั้นกบตัวเขียวกระโดดออกมาร้องเสียงดัง อบ อบ ญาญ่ารีบเปิดหน้าถัดไป เธออ่านว่า ปลาทองลอยล่องอยู่กลางสระ ทันใดนั้นปลาทองก็ออกมาเวียนว่ายให้ญาญ่าเห็น ญาญ่าตื่นตาตื่นใจยิ่งนัก ญาญ่าเปิดหน้าถัดมา อ่านว่า นกน้อยร้องเพลง เพลงเพราะ ทันใดนั้นก็มีนกออกมาบินว่อนรอบโรงเรียน เสียงใสของนกทำให้ทุกคนยิ้มได้ ญาญ่าเปิดอีกหน้า ตัวอักษรส่องแสงให้อ่านว่า มังกรใหญ่แปลกใจจริง มังกรบินโบกปีกกว้าง แผดเสียงก้อง กลองดังสนั่น ทุกคนต่างตื่นตาตื่นใจ ญาญ่าเปิดหน้าต่อมา อ่านว่า เพื่อนแท้ไม่ทิ้งไม่ห่าง ทันใดนั้น กบ นก ปลาทอง มังกร ต่างมายืนเรียงรายอยู่รอบๆ ญาญ่า พวกเขาบอกกับญาญ่าว่า เพราะเธออ่านด้วยความกล้าเราจึงมีชีวิต ญาญ่ายิ้มกว้าง มองดูพวกเขาค่อยๆ กลับเข้าหนังสืออย่างช้าๆ ญาญ่ากล่าวหน้าห้องว่า หนังสือคือเพื่อน อ่านทุกครั้งเหมือนเดินทางไกล คุณครูยิ้มและตบมือเบาๆ เก่งมากลูก เธออ่านได้ดีและชัดเจนมาก ญาญ่าปิดหนังสือช้าๆ แล้วเดินกลับเข้าที่ แต่เสียงเพื่อนวิเศษยังคงดังก้อง ญาญ่ากลับบ้านพร้อมรอยยิ้ม และตั้งใจว่าจะอ่านหนังสือทุกวัน ญาญ่ากลับบ้านมาอ่านหนังสืออย่างมีความสุข และญาญ่าเชื่อว่าหนังสือทุกเล่มซ่อนการผจญภัยที่ยิ่งใหญ่ แบบฝึกเรื่อง การอ่านจับใจความ คำควบกล้ำ คำคล้องจอง และการเขียน สาระการเรียนรู้เรื่องมาตราตัวสะกด คำคล้องจอง คำควบกล้ำ ข้อมูลผู้จัดทำหนังสือนิทาน
สรุปภาพรวมนิทานสั้นๆนะคะ เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่ยาย่าเนี่ยไม่ชอบอ่านหนังสือ แต่พอคุณครูให้ยาย่าช่วยอ่านนะคะ ยาย่าก็รับมาอ่านด้วยความกล้าค่ะ แล้วก็ทำให้เรื่องราวในหนังสือเนี่ยออกมาสู่ในชีวิตจริงทำให้ยาย่าตื่นตาตื่นใจมากๆค่ะ ข้อคิดจากนิทานเรื่องนี้นะคะ คือการอ่านหนังสือไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิดค่ะ